สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดเข้มข้นเรื่องหนึ่งที่เริ่มต้นจากความรักความไว้ใจ แต่กลับไปจบลงด้วยหลักฐานชิ้นเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราทุกคนนี่แหละครับ มีคำพูดหนึ่งในโลกโซเชียลตอนนี้ที่แบบโอ้โหเจ็บแสบมากครับคำคมนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนบทสรุปของเรื่องราวการทรยศหักหลัง ที่ตัวละครหลักเป็นคนในอาชีพที่สังคมให้ความเคารพมากๆเลย แล้วเรื่องราวนี้มันก็เชื่อมโยงเข้ากับสถานการณ์ที่บีบหัวใจสุดๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับภรรยาคนหนึ่งกำลังอุ้มท้องแก่ใกล้คลอด แล้วก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะเสียลูกในท้องไปทุกวินาที เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันเลย การทรยศที่เกิดขึ้นในวันที่คนเราอ่อนแอที่สุด คือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครนอกใจใครนะครับ แต่มันอยู่ที่ช่วงเวลาต่างหาก การเลือกที่จะหักหลังกันในตอนที่ภรรยาต้องการการดูแลและกำลังใจมากที่สุด นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้สังคมสะเทือนใจกับเรื่องนี้มาก มาครับเรามาทำความรู้จักกับตัวละครสำคัญทั้ง 3 คนในเรื่องนี้กันดีกว่า คนแรกเลยนะครับก็คือภรรยาอายุ 26 ปี เป็นผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งกำลังท้องแก่ 8 เดือนแล้วก็มีความเสี่ยงสูงด้วย คนต่อมาคือสามีครับ เป็นทหารยศ 10 เอก อายุ 29 ปี อยู่ในช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเลย และคนสุดท้ายคือมือที่ 3 เป็นคุณครูอายุ 39 ปี ซึ่งแก่กว่าฝ่ายชายถึง 10 ปี แถมยังมีฐานะที่มั่นคงกว่าด้วยครับ ทีนี้เราจะพักเรื่องดราม่าไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมาดูจุดเปลี่ยนสำคัญ จุดตายทางเทคนิคที่ทำให้ความลับทั้งหมดมันโป๊ะแตกออกมาคำถามที่หลายคนคงสงสัยก็คือ เอ๊ะ สามีเป็นทหารนะ น่าจะเชี่ยวชาญเรื่องการหลบหลีกพอตัวเลย แล้วเขาพลาดตรงไหน อะไรคือหลักฐานที่มัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุดกันแน่ เรื่องราวมันมาถึงจุดพีคในวันที่ 20 กันยายนครับ เมื่อภรรยาทนไม่ไหวต่อไปแล้ว เธอตัดสินใจบุกไปถึงกองร้อยของสามีเลย เพื่อเผชิญหน้ากันซึ่งหน้า แล้วก็ขอดูโทรศัพท์มือถือของเขานี่แหละ และนี่แหละครับคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ ฝ่ายสามีนี่มั่นใจมากนะครับที่ยื่นโทรศัพท์ให้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาลบประวัติแชทในไลน์ไปหมดเกลี้ยงแล้ว แต่ดันลืมไปอย่างหนึ่งนั่นก็คือประวัติการโทรออกใน Line Out ครับ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นนะครับ Line Out เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ที่ให้เราใช้แอป Line โทรเข้าเบอร์มือถือปกติได้เลย แล้วจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ประวัติการโทรส่วนนี้เนี่ยมันถูกบันทึกแยกต่างหากจากหน้าต่างแชทปกติ คนส่วนใหญ่ก็เลยมักจะลบแชทแต่ลืมลบตรงนี้นี่แหละครับ เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลขนาดที่ว่ามีคนคอมเมนต์ติดตลกในโซเชียลมีเดียเลยนะครับว่าป่านนี้สามีครึ่งประเทศคงกำลังรีค้นหาประวัติ Line Out ของตัวเองกันให้วุ่นแล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าฟีเจอร์เล็กๆที่คนไม่ค่อยสนใจเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที พอภรรยาเจอเบอร์ปริศนาใน Line Out เธอไม่ได้โวยวายเลยนะครับ แต่กลับวางแผนสวนกลับแบบฉลาดสุดๆ ไปเลย คือความนิ่งของเธอในวินาทีนั้นเนี่ยน่าทึ่งมากครับ แทนที่จะระเบิดอารมณ์ออกมา เธอเลือกที่จะคุมสติ แล้วก็วางแผนเพื่อล่อเสือออกจากถ้ำซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งแล้วก็ไหวพริบของเธอมากๆเลยครับ และนี่คือกับดักที่เธอวางไว้ครับ เธอสวมรอยเป็นสามีแล้วพิมพ์ข้อความสั้นๆ ง่ายๆ แต่โคตรทรงพลังนี้ ส่งไปยังเบอร์ปริศนานั้น เธอมารับเขาหน่อย ผลลัพธ์เกิดขึ้นแทบจะทันทีเลยครับ ปลายสายโทรกลับเข้ามา พอภรรยารับสาย เสียงที่ตอบกลับมาก็คือเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง วินาทีนั้นเองครับที่ทุกอย่างมันเปิดเผยออกมาหมดเลย ฝ่ายสามีนี่คือตกใจจนหน้าถอดสีเลยครับ แล้วก็อ้างว่ากำลังดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่กองร้อย แต่ความจริงก็คือเพื่อนของเขาบอกว่าเขาออกจากเวรไปตั้งแต่วันก่อนแล้ว นี่แหละครับคือจุดที่คำโกหกของเขาพังทลายลงแบบไม่เหลือชิ้นดี แต่เชื่อไหมครับว่าการเผชิญหน้าและการจับได้คาหนังคาเขาผ่านโทรศัพท์วันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่หยกแรกของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเอง เพราะว่าความจริงที่มันโหดร้ายกว่านั้นกำลังรอการเปิดเผยในวันที่เธอต้องนอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลครับ แล้วหลักฐานชิ้นต่อไปที่เธอจะเจอเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่ามันบีบหัวใจและทำให้ใจสลายได้ยิ่งกว่านี้อีกเยอะเลยครับ เรื่องราวนี้คือการเปิดโปงความจริงที่เกิดขึ้นในวันที่คนเราอ่อนแอและเปราะบางที่สุดเลยนะครับ เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ถูกค้นพบในขณะที่ชีวิตกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายในโรงพยาบาล เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามข่าวนี้อยู่แล้วคิดว่า เฮ้ย เหตุการณ์ที่มันหลุดออกมาตอนแรกเนี่ย มันพีคแล้ว มันน่าตกใจสุดๆแล้ว แหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย เขาบอกเลยครับว่า นั่นน่ะ แค่น้ำจิ้ม ของจริง มันกำลังจะเริ่มหลังจากนี้ต่างหาก เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมครับ เป็นวันที่เรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตเลยก็ว่าได้ และเป็นวันที่เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งท้องได้ 8 เดือนแล้ว อยู่ในภาวะที่ทางการแพทย์เรียกว่าแท้งคุกคาม คือต้องนอนนิ่ง ๆ อยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ชีวิตทั้งของตัวเองแล้วก็ลูกน้อยในท้องเนี่ยแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ แต่ว่าในขณะที่ฝ่ายหญิงกำลังต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองและลูกอยู่นั้น สามีกลับอ้างว่าติดงานมาเฝ้าไม่ได้ แต่ด้วยสัญชาตญาณบางอย่างครับ มันบอกคุณตาลครับ เธอเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็ค GPS ของสามี แล้วก็นี่แหละครับ คือจุดที่เทคโนโลยีในมือมันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เพราะสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอก็คือ พิกัดของเขาไม่ได้อยู่ที่ทำงาน แต่อยู่ที่บ้าน นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนจากวิกฤตด้านสุขภาพ ให้กลายเป็นวิกฤตของชีวิตคู่ พอความสงสัยมันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วเนี่ยพี่ชายของคุณตาลครับก็เลยต้องเริ่มภารกิจค้นหาความจริง เพื่อคลายความกังวลใจให้กับน้องสาวของตัวเอง คือจุดนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ชายของคุณตาลที่ชื่อคุณวินเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ของเรื่องนี้ไปเลยครับ เพราะว่าทันทีที่รู้เรื่องเนี่ยเขาไม่รอช้าเลย รีบบุกไปที่บ้านเพื่อพิสูจน์ความจริงให้น้องสาวทันทีเลย แล้วการกระทำที่มันรวดเร็วและเด็ดขาดนี่แหละครับที่นำไปสู่การค้นพบหลักฐานชิ้นที่สำคัญที่สุด แล้วนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นตามมาเลยครับเพราะพอพี่ชายไปถึงที่บ้านเนี่ยเขาหาโทรศัพท์มือถือของสามีไม่เจอ แต่พอลองโทรเข้าไปอ่ะกลับได้ยินแค่เสียงสั่นเบาๆ ซึ่งเสียงสั่นนี่แหละครับที่มันนำไปสู่การค้นพบที่น่าตกใจสุด เสียงสั่นเบาๆนั่นน่ะมันดังมาจากตู้เสื้อผ้าที่ถูกล็อกไว้ครับ โอ้โห การกระทำแบบนี้มันบ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะว่านี่มันไม่ใช่ความบังเอิญแล้ว แต่มันคือความตั้งใจที่จะซ่อนที่จะปกปิดบางสิ่งบางอย่างไว้อย่างแน่นอน พอเจอโทรศัพท์ปุ๊บพี่ชายก็รีบขับรถเอาหลักฐานชิ้นนี้ไปให้น้องสาวที่กำลังนอนป่วยอยู่บนเตียงโรงพยาบาลทันทีเลย แล้วพอคุณตาลเปิดโทรศัพท์เครื่องนั้นขึ้นมา สิ่งที่เธอได้เห็นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้จริงๆครับ คือสิ่งที่อยู่ในแชทเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวธรรมดาทั่วไปเลยนะ แต่มันเต็มไปด้วยข้อความที่แสดงถึงการดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แบบรุนแรงมากๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างบาดแผลทางใจที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่าแค่การนอกใจไปอีกครับ นี่แหละครับ ประโยคนี้เลยคือหลักฐานชิ้นแรกที่เห็นแล้วมือสั่นไปหมดเลย คือในขณะที่คุณตาลกำลังนอนให้เลือดอยู่ที่โรงพยาบาล ฝ่ายหญิงอีกคนกลับส่งข้อความมานัดเจอกับสามีของเธอแบบนี้ โอ้โห หลักฐานชิ้นนี้มันพิสูจน์ให้เห็นถึงความเลือดเย็นแบบสุดๆเลยนะครับ คือพวกเขารู้ทั้งรู้ว่าภรรยานอนป่วยอาการสาหัสอยู่ แต่ก็ยังจะนัดเจอกันอีก มันก็เลยทำให้เกิดคำถามที่แหล่งข่าวตั้งข้อสังเกตไว้นี่แหละครับว่า จิตใจของพวกเขาเนี่ยทำด้วยอะไร ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น การใช้คำพูดในแชทเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำความโหดร้ายเข้าไปอีก คือในขณะที่ฝ่ายสามีเรียกภรรยาตัวเองที่กำลังท้องอยู่เนี่ยนะว่ามันฝ่ายหญิงอีกคนก็ไปเรียกลูกน้อยวัย2 ขวบซึ่งเป็นลูกของภรรยาหลวงว่าหมาน้อย จริง ๆ แล้วการใช้คำพูดแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การดูถูกธรรมดา แต่มันมีคำอธิบายทางจิตวิทยาอยู่เบื้องหลังด้วย สิ่งนี้เขาเรียกว่า dehumanization หรือว่าการลดทอนความเป็นมนุษย์ครับ มันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเอง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกผิดน้อยลงเวลาที่จะทำร้ายหรือแย่งชิงของของคนอื่น โดยจะมองว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนสำคัญ เป็นแค่สิ่งกีดขวางเท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดใครยังคิดว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่า หรือเป็นความผิดพลาดหรือเปล่า ลองดูหลักฐานชิ้นนี้ครับ นี่คือมีการพูดคุยกันถึงขั้นวางแผนแต่งงานกันในอนาคตเลยนะ ทั้งๆที่ฝ่ายชายก็ยังไม่ได้หย่ากับภรรยาหลวงด้วยซ้ำไป คือนอกเหนือจากเรื่องแผนแต่งงานแล้วนะ ยังมีบทสนทนาที่ยอมรับกันตรงๆเลยว่ามีเพศสัมพันธ์กันแบบไม่ป้องกันด้วย แล้วฝ่ายชายก็ยังแสดงความกังวลว่าอีกฝ่ายจะตั้งท้องอีกต่างหาก นี่มันคือความย้อนแย้งที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับ คือในขณะที่ภรรยาของตัวเองกำลังต่อสู้กับภาวะแท้งคุกคาม เขากลับไปเสี่ยงทำให้ผู้หญิงอีกคนตั้งท้อง และจุดที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันไม่สามารถจบลงแบบสันติได้ก็คือ ทัศนคติของฝ่ายหญิงอีกคนนี่แหละครับ ที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนมากๆในแชท คือพอฝ่ายชายเริ่มแสดงความกังวลว่า เฮ้ย เดี๋ยวภรรยาจะจับได้นะ นี่คือคำตอบที่เขาได้รับกลับมาครับ เป็นประโยคสั้นๆ แต่ชัดเจนและท้าทายแบบสุดๆไปเลยคำว่าสู้ในบริบทแบบนี้มันหมายถึงสู้กับใครกันล่ะครับ จะสู้กับผู้หญิงที่กำลังท้อง 8 เดือน แล้วก็นอนป่วยสู้เพื่อชีวิตลูกอยู่บนเตียงโรงพยาบาลงั้นเหรอ นี่แหละครับคือหลักฐานที่มัดตัวแบบแน่นหนาเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือความตั้งใจที่จะทำลายครอบครัวของคนอื่นอย่างแท้จริง ทีนี้พอหลักฐานทั้งหมดมันถูกเปิดโปงออกมาแล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่สังคมกำลังจับตามองอยู่ก็คือ บทลงโทษของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่เรื่องในครอบครัวแล้วนะครับ แต่มันไปเกี่ยวข้องกับมาตรฐานทางจริยธรรมในอาชีพข้าราชการด้วย ทั้งทหารแล้วก็ครู ซึ่งก็มีระเบียบวินัยที่เข้มงวดอยู่แล้วคำถามก็คือพวกเขาจะได้รับผลกระทบทางวินัยรุนแรงถึงขั้นถูกไล่ออกเลยหรือเปล่า เรื่องนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไปครับ คือการตัดสินใจผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันนำไปสู่การต่อสู้ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องของหัวใจ แต่เป็นสงครามกฎหมายและวินัยถึง 3 แนวรบพร้อม ๆ กันเลยครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยโห มันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดจริง ๆ และเชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากคำพูดท้าทายสั้นๆ แค่ 4 พยางค์นี่แหละครับที่หลุดออกมาในวินาทีที่อารมณ์มันเดือด มันเหมือนเป็นเสียงปืนที่ดังขึ้น เพื่อบอกให้รู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบแล้ว และสงครามมันได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ากว่าจะมาถึงคำพูดที่มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น อะไรกันแน่ที่ทำให้ความอดทนของผู้หญิงคนหนึ่งมันหมดสิ้นลง คือจริงๆ แล้วเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ เคยถูกจับได้มาแล้วครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาล แต่ด้วยความที่ยังหวังว่าจะรักษาครอบครัวไว้เพื่อลูกเนี่ย คุณตาลซึ่งเป็นภรรยาหลวงก็เลยตัดสินใจให้โอกาส แต่แล้วหลังปีใหม่แค่ 2 วันเอง สัญญาณ GPS มันก็ฟ้องความจริงที่มันเจ็บปวด ว่าสามีของเธอกลับไปหาผู้หญิงคนเดิมที่คอนโดของคนนั้นอีกครั้ง แล้วพอเผชิญหน้ากันด้วยหลักฐานที่มันปฏิเสธไม่ได้แล้วเนี่ย แทนที่จะสำนึกผิดใช่ไหมครับคำตอบที่สามีให้กลับเป็นจะทำอะไรก็ทำเลย โอ้โห วินาทีนั้นเลยครับที่คุณตาลตัดสินใจว่า พอจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการเดินหน้าสู้กับแบบเต็มรูปแบบเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูผลของการต่อสู้เนี่ย มันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในความสัมพันธ์ซ้อนครั้งนี้ นั่นก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายกุมเกมทั้งหมดเอาไว้ เราลองมาสำรวจสมการอำนาจที่ไม่เท่ากันนี้ดูดีกว่าครับว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้คุณครูซึ่งอายุมากกว่าเป็น 10 ปีเนี่ยดูจะมีอำนาจในการชักจูงนายทหารหนุ่มคนนี้ได้ขนาดนั้น สิ่งที่น่าสนใจในสไลด์นี้คือความต่างที่มันชัดเจนมากครับ คือฝ่ายหญิงอายุ 39 มีความมั่นคงในทุกด้านเลยนะ ทั้งการงาน การเงิน ทรัพย์สิน มีรถ มีคอนโด ในขณะที่ฝ่ายชายอายุแค่ 29 เป็นทหารชั้นประทวนที่เส้นทางยังอีกยาวไกล ในแง่ความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งนี้มันเลยสร้างภาวะที่ฝ่ายหนึ่งกลายเป็นผู้คุมเกมที่มีอำนาจต่อรองสูงกว่า และอีกฝ่ายก็อยู่ในสถานะผู้ตาม ซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าไปในทิศทางที่ผิดพลาดครับ และเมื่อฝ่ายสามีท้าทายออกมาแบบนั้น โดยที่อาจจะไม่ได้ประเมินสถานการณ์ให้ดีพอนะครับ ฝ่ายภรรยาที่ถูกกฎหมายก็เลยตอบกลับด้วยการวางแผนที่ต้องบอกว่าแยบยลและเป็นระบบมาก นี่คือการเปิดสงคราม 3 แนวรบที่โจมตีไปที่จุดอ่อนของทั้งคู่ พร้อมๆ กันเลย ยุทธศาสตร์การตอบโต้เนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ที่ทำงานประสานกันอย่างลงตัวเลยครับ เพื่อทวงคืนความยุติธรรม แล้วก็ทำให้คนทำผิดต้องรับผลของการกระทำของตัวเอง 3 แนวรบที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือ 1. ฟ้องร้องทางแพ่งต่อชู้รัก 2. ร้องเรียนทางวินัยต่อสามีในฐานะทหาร และ 3. ซึ่งอันนี้หนักที่สุดคือ การร้องเรียนทางวินัยต่อชู้รักในฐานะข้าราชการครูครับ แนวรบแรกเลยนะครับคือการใช้สิทธิของภรรยาที่จดทะเบียนสมรสฟ้องชู้ ซึ่งคดีนี้หลักฐานสำคัญมากก็คือการที่ฝ่ายชายเนี่ยพาคุณครูไปเปิดตัวกับครอบครัวตัวเองถึงที่ต่างจังหวัดเลย ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้ถือเป็นการยกย่องหญิงอื่นชั้นภรรยาแบบชัดเจนมาก มันเลยทำให้การเรียกค่าทดแทนเนี่ยมีน้ำหนักอย่างยิ่งเลยครับ ส่วนแนวรบที่ 2 พุ่งเป้าไปที่ตัวสามีโดยตรงเลยครับ ผ่านช่องทางที่เขาอาจจะคาดไม่ถึงนั่นก็คือ วินัยทหาร การร้องเรียนไปที่ผู้บังคับบัญชาเรื่องชู้สาวเนี่ยในกองทัพถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรงมากนะครับ โทษสูงสุดคือถึงขั้นปลดออกหรือไล่ออกจากราชการได้เลยคำท้าทายที่ว่าจะทำอะไรก็ทำเลยเนี่ยดูเหมือนกำลังจะกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเกมรุกที่ต้องบอกว่าหนักหน่วงและอันตรายที่สุดมันอยู่ที่แนวรบสุดท้ายนี่แหละครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพ ที่มีบทลงโทษรุนแรงที่สุดครับ แล้วทำไมมันถึงรุนแรงที่สุดล่ะ ก็เพราะว่าอาชีพครูเนี่ยนะครับคือข้าราชการที่สังคมฝากความหวังไว้ให้เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแม่พิมพ์ของชาติ ดังนั้นมาตรฐานทางจริยธรรมและวินัยของครูเนี่ยก็เลยถูกตั้งไว้สูงกว่าอาชีพอื่นๆมาก แล้วบทลงโทษมันก็รุนแรงตามไปด้วยนั่นเอง และนี่ไม่ใช่การคาดเดาเอาเองนะครับ เพราะมันมีบรรทัดฐานที่ศาลปกครองสูงสุดเคยตัดสินไว้แล้วแบบชัดๆเลย ในคดีที่ลักษณะคล้ายกันมาก นั่นก็คือคดีหมายเลขแดงที่อ546/2560 ซึ่งเป็นเหมือนหมัดน็อกในสงครามครั้งนี้เลยครับ และบทสรุปของคดีที่เป็นบรรทัดฐานนั้นก็คือศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาสถานเดียวเลยครับ คือไล่ออกจากราชการสำหรับข้าราชการครูที่มีพฤติกรรมเป็นชู้กับสามีของคนอื่น เรียกว่าเป็นแนวทางที่ชัดเจนและเด็ดขาดมากๆ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากเลยครับว่า เมื่อมีบรรทัดฐานที่แข็งแกร่งระดับคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดวางเอาไว้อย่างชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ยครับคำถามที่ต้องย้อนกลับไปถามผู้กระทำผิดก็คือ แล้วจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องนอกใจธรรมดาธรรมดาครับ เปิดมาด้วยประโยคเด็ดที่กลายเป็นไวรัลเลยนะครับ เป็นคำพูดของคุณตาล ซึ่งเป็นภรรยาหลวงที่พูดถึงคู่กรณีของสามีว่า เป็นคนให้มันได้ก่อนค่ะ ก่อนจะเป็นครู เป็นประโยคสั้นๆ แต่ว่ามันทรงพลังมากนะครับ แล้วก็กลายเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้ครับ ทีนี้พอเห็นแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย นี่มันคือการแก้แค้นหรือเปล่า แต่ถ้าเราลองมองลึกลงไปอีกนิดนึงนะฮะ จะเห็นว่าสิ่งที่คุณตาต้องการจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่ความสะใจ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อบางอย่างที่สำคัญกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือคำว่าศักดิ์ศรีครับ แล้วผลที่ตามมาทันทีเลยนะครับ หลังจากเรื่องนี้แดงขึ้นมาก็คือ มีข่าวมาว่าคุณครูคู่กรณีเนี่ยยื่นใบลาป่วยไปเลย 14 วันเต็มๆ ซึ่งนี่ก็เป็นแค่แรงกระเพื่อมแรกๆของผลกระทบที่จะตามมาเยอะเลยครับ คือต้องบอกว่าเป้าหมายของคุณตาลเนี่ยชัดเจนมากเลยนะฮะ ไม่ใช่การอยากจะไปทำลายใคร แต่สิ่งที่เธอต้องการก็คือการทวงคืนศักดิ์ศรีในฐานะภรรยาและแม่กลับคืนมา เป็นการประกาศให้รู้ว่าคุณค่าและเกียรติของเธอเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาเหยียบย่ำได้ง่ายๆ แต่ว่านะครับในเรื่องร้ายๆเนี่ยมันก็มักจะมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนกัน เรามาดูอีกมุมหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆของเรื่องนี้กัน นั่นก็คือบทบาทของคนสำคัญคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอดครับ โอ้โห ภาพมันคนละขั้วเลยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการนอกใจการหักหลังที่มันเจ็บปวดมากๆ แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ ก็คือการ support จากครอบครัวแบบเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ชายของคุณตาลครับ แล้วพี่ชายของคุณตาลเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่แบบคอยพูดปลอบใจอย่างเดียวนะครับ แต่คือคนที่ลงมือช่วยจริง ๆ เลย ตั้งแต่ไปช่วยหาหลักฐานชิ้นสำคัญสำคัญมาให้ ไปจนถึงการอยู่ข้างๆ คอยจับมือน้องสาวในวันที่เธอแบบแทบจะล้มทั้งยืนเลยจริงๆ คือเป็นบทพิสูจน์เลยครับว่าครอบครัวเนี่ยแหละคือที่พึ่งสุดท้ายของเราจริงๆ การกระทำของพี่ชายเนี่ยแหละครับทำให้โซเชียลนี่คือแบบชื่นชมกันถล่มทลายเลย จนมีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมว่ามันสรุปได้ดีมากจริงเขาบอกว่านี่คือพี่ชายที่น้องสาวทุกคนบนโลกอยากมี โอ้โห เป็นคำที่แบบสรุปทุกอย่างได้สุดยอดมากครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกระแสสังคมกันบ้างดีกว่า ว่าคนข้างนอกเขามองเรื่องนี้กันยังไง ซึ่งก็แน่นอนครับ พอเรื่องมันเข้าสู่โลกโซเชียลเมื่อไหร่ feedback ที่กลับมาเนี่ยทั้งแรงทั้งตรงไปตรงมาเลยทีเดียว มีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะที่ผมว่าเขาเปรียบเลยได้แบบเจ็บแสบมากจริงๆ เขาบอกว่าผัวรั้วของชาติ เมียน้อยแม่พิมพ์ของชาติ แต่สิ่งที่ทำรวมกันคือความอัปยศของชาติ โอ้คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าคนรู้สึกว่าการกระทำส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ยมันย้อนแย้งกับหน้าที่การงานและภาพลักษณ์ในสังคมแบบสุดๆเลย แล้วพอคนรู้สึกผิดหวังมากๆเข้า แน่นอนครับว่ามันก็ตามมาด้วยความโกรธแล้วก็เสียงเรียกร้องให้มีบทลงโทษที่มันสาสมนะฮะ อย่างคอมเมนต์นี้ที่บอกว่าฟ้องให้หมดตัวให้หลุดจากราชการทั้งคู่ ดูซิว่าถ้าตกงานแล้วจะยังรักกันดีอยู่ไหม นี่คือเสียงสะท้อนจากสังคมที่ดังมากๆเลยครับ คือต้องการให้เห็นความรับผิดชอบเกิดขึ้นจริงๆ จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันก็นำเรามาสู่คำถามใหญ่ที่น่าคิดตามเหมือนกันว่า เออ แล้วถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าเราเป็นหน่วยงานต้นสังกัด เป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ย เราควรจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี บทลงโทษแบบไหนกันที่มันจะเหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์แบบนี้ ถ้าว่ากันตามระเบียบแล้วเนี่ยนะครับทางเลือกมันก็จะมีอยู่ 2 ทางหลักๆ ทางแรกคือ option A ก็คือแค่ตักเตือนแล้วก็ย้ายให้เรื่องมันจบๆไป หรือจะไปสุดทางเลยคือ option B ลงโทษขั้นเด็ดขาด ปลดออกไล่ออกไปเลย เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างคำถามคือถ้าเป็นเราเราจะเลือกทางไหน โหมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยนะครับเนี่ย แต่ไม่ว่าบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผมว่า มันได้ทิ้งบทเรียนสำคัญมากๆไว้ให้สังคมเราได้คิดตามเลย นั่นก็คือความลับไม่มีในโลกและกรรมสมัยนี้มันติดจรวดจริง ๆ ครับ ทุกการกระทำของเราไม่ว่าจะดีหรือร้ายสุดท้ายแล้ว มันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ ไม่ช้าก็เร็วเท่านั้นเองครับ
ถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ